เปลี่ยนวันโอนเงิน ห้าร้อย บาท บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนวันไหน เช็คเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนก็คงต้องผิดหวังไปตามๆกันนะคะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะก็มีความหวังนะคะว่าในวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีเงิน ห้าร้อย บาทโอนเข้ามาในบัตรคนจนเพื่อนำไปรูดซื้อสินค้านะคะ แต่แล้ววันนี้นะคะก็ไม่มียอดเงิน ห้าร้อย บาทโอนเข้ามานะคะ วันนี้ก็ได้รับเพียง สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ที่พ่อแม่พี่น้องเคยได้รับอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็สามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้เพียง สองร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะเงิน ห้าร้อย บาทก็ยังไม่ถูกโอนเข้ามาในบัตรคนจนนะคะ แต่ล่าสุดนะคะก็มีข่าวแจ้งมาแล้วนะคะว่าเงิน ห้าร้อย บาทที่ทางกระทรวงการคลังจะโอนเข้ามาให้ในบัตรคนจนนั้นนะคะ งวดแรกก็จะโอนในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะโอนเป็นงวดแรกนะคะจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปรูดซื้อสินค้าได้นะคะ แต่ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะงวดแรกก็จะโอนประมาณวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ แล้วก็งวดที่สองนะคะ งวดที่สองก็จะโอนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รวมกับเงินที่พ่อแม่พี่น้องเคยได้รับอยู่แล้วนะคะ ก็จะรวมเป็นได้รับอยู่ที่คนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะคะ ตามเกณฑ์รายได้ที่พ่อแม่พี่น้องเคยได้รับอยู่แล้วนะคะแล้วก็งวดที่สามนะคะ ก็จะโอนเข้าให้ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะรวมให้กับยอดที่พ่อแม่พี่น้องเคยได้รับอยู่แล้วนะคะ คนที่เคยได้ สองร้อย ก็จะได้เป็น เจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วก็คนที่เคยได้ สามร้อย ก็จะได้รับเป็น แปดร้อย บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ประมาณวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเงิน ห้าร้อย บาทที่จะโอนเข้าบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็จะโอนให้ประมาณวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็งวดที่สองก็จะโอนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็งวดที่สามก็จะโอนในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ